สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพอเบาฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เบาฝนก็มาหาเลาะเบิ่งเห็ดป่านคะนาคือเก่าครับผมมื้อนี้มื้อนี้สาวเดือนเพิ่นมานำเด้อครับที่วันหยุด ก็เดี๋ยวมานำคือเก่าพี่น้องนี่เบาฝนมาพอกลุ่มหนึงครับพี่น้อง เห็ดปวกไฟเนาะ
อืม
โอ้เบิ่งครับเบิ่งทางหลังเด้อพี่น้องเบิ่งหลังเด้อ เป็นกลุ่มหนึ่งเลยครับผม
มา
หมานคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเบิ่งแล้ว แต่บรรยากาศโดยรวมมื้อนี้ฝนที่ตกคือเก่าพี่น้อง
มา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 
ครับผมเฮามาลุยในกันเลยครับผม นี่พี่น้องมาถึงกระหม่องแรกแหกหมานเลยครับผม
มา
ลงจากรถมา
เข้ามาใกล้ๆ
อ่าสาวเดือนลุยปวกไฟปวกฟ้านเนาะ
อืมหากใหม่หลายขนาด
นี่
อยากไปก่อนเถอะค่ะ
นับเบิ่งเด้อครับพี่น้องจากดอกครับผมจุดนี้นับซอยนี้เด้อครับผม
มันสิอยาก ฝนเนาะ มันอยากสิอยากบ้านแน่ละ
มาพ้นว่าเนี่ยเบิ่งกันยี่สิบแล้วครับ มีบวกแค่
เก็บอยากแน่เด้อจ้ะ
ถือฝนขึ้นบ้านเร็วตัว
ตกบ่หูเศร้าพอเถื่อนี่ก็มานี่ก็ตก
นี่ก็โต๊ะครับผมนี่ เปียกแอะแยะอยู่ใบใหม่ ฝนหยุดปุ๊บก็เขาปลาปรับพอดีเลย
อยากอยู่ดิค่ะหากใหม่มันหลาย โอ้ยอาย
ค่อยๆครับ บ่ต้องฝ่าวปันได้มือนี่ ไปเรื่อยๆอย่าเก็บเทปงามก็ต้องค่อยๆพี่น้อง
อืม ค่อยๆจ้ะ
ค่อยๆเก็บไง แทงบ่ได้อู้ยุงกัดยุงลายเนี่ย
ถุงมือก็ลืมไม่ได้หลุดอีกแล้ว
ฝ่าวๆแน่เนาะยันฝนตกน้ำมือ เพราะว่า เพราะว่าพายุเข้าอยู่เด้
ลงออกที่เชื่อหรอก อืมอืม อืมเสียดายดิ
มีเดียงงัดง่ายก็เสียมอยู่แล้วแหละเพราะว่ามัน บกรีดนะ เสียมมันยาวเนาะ
นี่ค่ะ
มีดกระแบนนำพอดีเด้มันงัดง่าย
อืม
โอ้พี่น้อง
งามอยู่ค่ะ
นี่ครับผม มาเสียงขอตอนจุ่มเนาะ ขอตอนจุ่มมากหนีพี่น้อง
ปิดฝนเขาบ่ได้เขาป่าบ่ได้เลยยังหลายมือละ
ฝนตกฝนตกบ่เศร้า
โอ้หากับเพิ่นกับสิผุผุแน่ละจ้ะ งามอยู่
ปวกไฟปวกฟาดพี่น้อง โอ้ยยุงกัดยุงกัดยุงหลายไง
โอ้ยกันกัน
อากาศจังสียุงหลายดิ อ้าวเจ้าเดือนลุยเลย
อืมคือบอกเนี่ยที่อีดอย่างจ้ะ
เป็นหากใหม่ดิหากน้อย
อืมค่ะ
แกงหนึ่งไปเลย
อืม
นี่ครับ
โอ้ยหงายหลังส่วน
งัดจนไงถอกปวดเสาเรือเพิ่นเก็บเฮ็ดไอ้นั่นมาที่นั่นเฮ็ดตรงฝนแม่นบ่
เห็ดตรงฝนค่ะ
ลงจากรถมาก็มาพอเบิ่งพี่น้องบุ้ยนี่ก็แซ่บด้วยครับรสชาติแซ่บด้วยพี่น้อง
เอาไปเขาเอ่ยหยังคือเห็ดขอน
คือกันเลย
รสชาติคือเห็ดขอน
คือกัน
จ้ะ
เฮ็ดตำซุปตำหยังแซ่บคือเห็ดขอนเลยครับผม
ไป
ไปลุยกันต่อครับผม อืมมาพอเห็ดผึ่งแดงพี่น้องกำลังขึ้นเลยเนาะ
จ้ะ ดอกเนาะ
ผึ่งแดง
บัว งามอยู่กำลังเริ่ม
ผึ่งแดงครับผม
อืม จง แดง
นี่ปวกแดงครับผม
เย้
โอ้ผึ่งแดง <laughs> ปวกแดง ผึ่งแดง
โอ้ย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 
ผึ่งแดงครับผม โอ้ โอ้ยแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผมกำลังขึ้นเลย นี่พี่น้องเขาเบิ่งก่อนด้วยครับ อุ้ยงามแห้งงามแห้ง
บ่เต้นให้เบิ่ง
ให้เดือนเต้นพ่อพี่น้อง เดือนว่าอยากเต้นอยู่ดิ
เฮ้ยบ่เอาดอก นี่กำลังขึ้นเป็นหัว
ของแท้ทั้งพีครับของแท้ทั้งพีเลย โตปิโดพี่น้องโตปิโด
อันนี้
เฮ้ยสุดยอดครับผม
อ่ะ เดี๋ยวให้เคลียร์ก่อนค่ะ
เดือนเคลียร์ๆก่อนนะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นคัก
ๆโอ้ยงามแห้งเนาะเดือนเนาะ
จ้ะ
พอแล้วเด้อครับผม
เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นไม่ดอก อ่ะ
นี่ครับผม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง สมุไรเช้าเดือนก่อน อุปกรณ์งัดครับผม นี่ไปเลยเช้าเดือนอุปกรณ์งัดของเรา
ขอรูปภาพให้เนี่ยจ้า
เดี๋ยวขอรูปจักหน่อยด้วยครับผม
อู้คุณแม่เหยียบเห็ดแล้วนั่น
รุ่นแม่เหยียบแล้วทั้งคุณมาสั่น
นี่ไอ้ นี่กำลังพูดขึ้นเลย
งามบ่อู้นั่นดิดิ เช้าเดือนก็มีพี่น้องอุ้ยหลายดอกเลยเด้อ
กำลังขึ้นๆ
เบิ่งเบิ่งหาดีๆหาดี
เอามือจับจับจับหลูบหลูบเบิ่ง
ๆพี่น้องจะเดือนงัดเลยครับผม
ไม่ค่ะหักใหม่เด้อจ้ะ
อยู่ในโคนใหม่พอดีเลยเด้อุ้ยกำลังขึ้นนิดหน่อยเนาะ
กำลังขึ้นจ้ะ
นี่ครับกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง นี่กำลังโผล่เลยครับ
หักใหม่เด้อจ้ะนี่อุ้ยไอ้
อาจจะแห้งแล้วจะเลือด
งัดบ่มีแห้งงัดดิ อืม
กำลังขึ้นนิดหน่อยพี่น้องเบิ่ง งัดถึงมาเสาเดือน
โอ้โห
ขาใหม่พอดีเลยได้นี่เงาใหม่เนาะ
โอ้ย ใหญ่ใหญ่อ่ะหากใหม่ จังนี้ล่ะ อืมอืมไอ โอ้ยไอ
เสียบมันได้ค่าที่หากใหม่ได้ไหม
อืมอืม
พี่งัดฟังหนีเบิ่งบ่
อืม
พี่ก่อนนะพี่ก่อน เออ เออ
อืม
อุ้ยงามหัวกระสุน
อืมกำลังขึ้นเลยเด่นพี่
อืม
โอ้ย
อุ้ยงามงามเลย
บังมืดละ อืม โอ้ ฝนตกใส่กับบุแนมแนมหาเห็ดกับบ่พอ อืมหากใหม่อ้ายเอาจังไดล่ะ
นี่นั่นแหละข้างๆเลย
โอ้เอาหยาแถเบิ้ง
คอยอันนี้ก่อน
มีด
อุ้ยยุงก็กัดบ่ฝนแล้วเด้อ
มีดเสริมก่อน
เสริมเขาได้บ่
ได้อยู่จ้ะ ได้แน่บ่ได้แน่ละหากเนาะ นี่
ได้ดอกงามอยู่ พี่นี่กำลังขึ้นนี่สองสามจุ่มหมดได้นี่
โอ้โห จ้ะ
เปิดออกนี่เสาเลือดอย่างนี้เห็นนี่
นี่
เออนั่น
อืม
นั่น
อุ้ยข้างในก็มี สิ
มีใหญ่หรือเป็นหยัง
สาเนี่ยเด้อจ้ะมันมันเอาหยากไหม
มีใหญ่กำลังกว่าเอ้า เออนั่น
กำลังแบบใดกับบ่
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมเขา
อยู่หากใหม่ไหม
ต้องฟังนี่ต้องเลื่อนฟังนี่ เออ นั่นละจังสิได้ นั่นหางใหม่อยู่หางใหม่ข้าหางใหม่ดีพี่น้อง
ไหน เบิ่งดีล่ะหากใหม่ใหญ่นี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 ่
หางใหญ่เลยเออนั่นแหละ
นั่นนี่บ่ได้หากใหม่
เอาไปได้เลย เอาแล้วพี่น้องไม่มองงัดเออนั่นคืนจ้อย
อืม อืม
นั่น
ไปแล้ว เอาไหวบ่
เสียบทั้งพี่ข้างๆต้นไม้เลยเสาเดือน ข้างต้นไม้
อืมเรียบร้อยขาด
เออนั่น เป็นอย่างเลยหาก
โอ้ยกำลังขึ้น
กำลังขึ้นนี่น้อยเนาะ
จ้ะผมไว้ก่อนอื่นมาเอาไหม
พี่ดอกนึงที่เสาเดือนนี่เถอะ อยู่ทางล่างเลย นี่ ตรงนี้ดอกงามแห้ง
โอ้โห พอแล้วพอแล้วได้จิ้มแล้ว
มาคนาก็ได้งัดเหมือนกัน
จิ้ม อ้าว ยางบวบเลยจ้า
หามุมเลย
อืม
อุ้ยงามเฮง
จะมีก็ได้ ปิดไว้เนี่ย
พี่มาตั้งผีตัวเขา
ปาด
งัดทั้งเบียดทั้งต้นไม้พี่
งามแฮะ เอาเลยเด้อ
เลยอยู่ด้วย อุ้ยศูนย์ไงพี่น้องตัวนี้โตปิโด
<laughs> อุ้ยหากใหม่พี่น้องเอ้ย มันเอาหยาก แน่เด้อจ้ะ
อยู่ที่ต้นไม้พอดี
บ่ได้เชียบชับชับด้วยเว้ย อื
โอ้ยงามแห้งเลยบ่ถึงแล้ว
มโอ้ยจะได้อายบ่ได้ขา
หยามต้องงัดเบียดแต่ต้นไม้ออกมาสิได้
แม่นค่ะ เดี๋ยวไปฝึกก่อนนะเดี๋ยวเป็นไง อืมไว้หลายรอบแต่เห็น
หลายรอบแล้วพี่น้อง หาวิธีงัดอยู่ครับเพราะว่าติดต้นไม้พอดีเลยมันขึ้นติดต้นไม้
อืม
เออนั่น นั่นละเสาเดือน
ตาเจ้าเด้อระวังให้ดีๆ
แค่ในแต่เจ้านี่แหละ
นี่แต่สายเด่น
นี่ได้ก็สร้าง
อืมยุ่ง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 
ยุงกัดบ่พ้นเลย ยุงหลายแห้ง
ยุ่งกับโพด นี่บ่ได้เลยโอ้ย
โอ้ ยจะได้หักเนาะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็บอกเลยตัวตัวปีโด
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอีบุย
เอ้ยมาหลุนมาหลุนไปน้ำกันเด้อพี่น้องเบิ้งครับ
โอ้ย
ได้เครื่องหนึ่ง
มันค่าหักใหม่เนาะจ้ะ
อืมตัวผุนแหงตัวโปปิโดตัวปิโดตัวใหญ่เลยนั่น อืม
จะได้สิได้งามๆ จะได้สิดีดีล่ะพี่น้อง
หางใหม่มันหลายเนาะ
อืมมันถือแล้วบ่นี่ยัง
อืม ยุงกัด เออนั่นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว งามพอต้องลุ้นเบิ่งพี่น้องลุ้นน้ำกัน
อุ้ยบ่ได้ซ้ำได้ซ้ำนี่
อุ้ยขนาดขาดออกแล้วนี่เนาะ
นี่ก็เอาค่ะ
อุ้ยสุดยอดเลย
พูดดอกหนึ่งค่ะ
ไปเบิ่งดอกนึงไปดอกนึง นี่ กลุ่มเดียวกันเด้อพี่น้อง งั้นลูกเลือกเลือกเลือกเสาเลือกหางเงาเถอะ งานว่าละตัว
อ้าวโอ้ย
บอกละตัวบอกละตัว
มันอยู่บิดบิดบิดเนาะพี่
เอาไปได้ดอกตัวมาเลย
ทุ่มมาเด้อมืออื่นมาเอาไหม จ่องเอาเลย
นี่พี่น้องโพดโพ่ครับผมเบิ่งขาเด้อ สำแขนสำแขนเสาเดือนเลย
ปาด ปาดพี่น้องปาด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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อ เออขอสรุปนะเบิ่งเสาเดือน เอาเสาเดือนเก็บเลยเออโพดโพ่แฮะ
น้ำหมดออกก่อน โผโผพโลพลัง
เออ
อืม
เฮ็ดไข่ยักษ์เบิ่ง
อืม
อ๋อฮอตโถ
ปาโถปาโถ
เต็มตาเสาเดือนพอดีแล้ว
ปน
นี่พี่น้องจุ่มหนึ่งครับผม ต่อเนื่องจากหมองเมื่อกี้
อ้าว
นี่ นี่ครับผมพี่น้องจุ่มหนึ่งครับขอบไข่ จะโอ้โห นี่ครับมันคอละงกงกยังว่างกเหลือง
น้องหกสม
งกสม
ไข่หน่อย
พี่น้อง
เกย ออกแล้วเด้อจ้ะ ดอกแรกแหกมานเห็ดละโงก
โอ้ไข่หนึ่งไข่หนึ่งอยู่ข้าง ได้เบิ่งแต่กันครับผมนี่ครับพี่น้องพอไข่เห็ดละโงกเสย
จุ่มสองไข่ก็อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ยมีหน่อยไปใส่เนาะ
พอเสยเนาะไข่เห็ดละโงกเนาะ
สีส้มโอ้ยเอียงทาง
สีสมปุ้งลุย
น่ะสวย โจนจุปาด
อืม ขาวดินพี่น้อง
ดอกประเทศไข่เนาะ
ดอกใหญ่สนาเลย
ไงคักเลย
พูดมีดอกหนึ่งข้างหลังเสาเดือน จุ่มเห็ดขาว
ไอ้แม่เอาไอ้ฝนบ่เห็นอีหลีเองพูน
ไหคอแดงวู้นั่นดี
มันเฒ่าแล้วว่ามันคือบ่เปิดไฟเปิดอยู่บ่าย
เปิดแล้วแต่ว่ามันแจ้งแห้งเนาะ
มันคือมืดตึ๊บ เห็ดขาวดินเด้อจ้ะเอาไปแกง สำรวจเบื้องฟ้าพอดี ไอ้เคยอยู่นั่นไอ้
มาสำรวจบึงปลาเด้อพี่น้องไม้ไม้ครับผม มาเดินเก็บรัวๆเลย
เอาละ
เต็มเลยพี่น้องเห็ดขาวดิน ใหญ่จนว่าปันเห็ดไข่เลย
นี่ นี่แกงอยู่
พอแดงพี่น้องใดบ่เนาะถ้าเดือนมึงเบิ้ง
โอ้ยดอก
ดอกบักใหญ่หนึ่งไหม
เนี่ยเขาเอิ่นกอแถ
อือ
อลังการบ่ได้เลยค่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องต้องไปทำเชื้อละ
เก็บไว้
เฮ้ยเสียดายมาขอสาโพดเนาะ
ปลูกต่อไป
อืมไข่เขียวพี่น้องได้บัวเสาเดือน
อืม อุ้ย
อืมเป็นเชื้อ
เป็นเสือไปหน่อย
อืมเป็นเชื้อ
เสียดายเนาะ อุ้ยอุ้ยไม่ต้องพูดค่ะ
โอ้ยวายถิ่ม
เฮ้ยเสียดายนี่เน่ามากกว่าท่านนี่นี่
โอ้ยเบิ่งพี่น้องนี่
อืมเอาตัวนี้ได้อยู่
บายถิ่มเบิด อุ่นใดดอกหนึ่งพี่น้องโอ้
อุ้ยขาขา
หอมดีครับเลย
อืมนี่กิ่งจ่อย
นะ ครับผม พี่น้องเบ้าผลใส่เบื้องหยังนะครับ อันตรายที่สุดเลยพี่น้อง นี่ครับผม เห็นบ่ครับผมพี่น้องอันตรายแห้ง เอ้ยบ่าวผลภาษาเดือนมาขอดีตัวบ่เด่นเนาะพี่น้อง เห็นก่อนนะแต่บ่เห็นงูได้พี่น้องเห็นไข่เพิ่น อู้หลายแห้งเป็น จักหน่วยงูนั่นไข่ไม่น้อยเลย นี่ครับผม เกิดงูหยังพี่น้องงูกระบะเห็นบ่ อันตรายแห้งพี่น้องต้องถอยแล้วครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งไก่มันก็ งูกระบะ ถอยออกมาแล้วครับผมไปของงูหยังบีเสาเดือนงูกระบะเอา
เอา บ่หูว่างูหยังแต่ว่าอุ้ยอันตรายแห้งพี่น้อง
อันตรายงูกระบะเนี่ยนอนกบไข่อยู่ โอ้ไข่มันน้อยเนาะไข่เป็นเท่าไรบูนั่น
ใคร
จักหน่วยบูนั่นเกือบสามสิบสี่สิบพุ่นบ่
อันตรายเนาะ
อันตรายแห้ง ขอไข่ครับผมไข่เขียว จุ่ม
จูมอุ้ยขาไอ
โอ้ ยขามันไงเนาะ
เข้าได้
อีกนานเลย
หน้าเร่ เร็วไว้ขา เลยแล้วว่าเห็ดนี่แหละ
อืม
เห็ดแดง เปิดออกเป็นแป้นแน่ไว้ใหม่ไว้ไหลเก็บเห็ดก็ได้ระวังแน่
อุ้ยตะไลลีเด้งูกบะน้ำเลยคนหนึ่งของไข่สำเร็จ
เห็ดไข่บ่ล่ะ
เห็ดไข่ครับผม ป๊อดวานโนเมนไข่หยังเนาะ
กลางแจ้งกลางแจ้ง
โคโลกลางทางเลยโอ้โห
เอา งัดเจนว่า งัดเจนว่า
สุดยอดเลย
ดอกสวยแม่ไปทาง
นี่ครับผมมาปอกปวกไฟอีกกลุ่มนึงแล้วพี่น้อง เรื่องเป็นงัดเนาะดีครับ
นี่ออกก่อนตะ
กำลังขึ้นเลยกำลังโผล่
ตาออก กำลังขึ้นเนาะจ้ะ
ปุ่น
ก็ฝนตกจนว่าเนาะก็คือว่าแหละ
เห็นเนี่ยเห็นไหมครับ ปุ่นยังหดปุ่นที่เสือเดือน
นี่จ้ะแม่นอยู่เคลียร์อยู่อุ้ย
อืมนั่น ขี้คอยด้วยเสือเดือนกำลังขึ้นเลยนี่
หาย อืมอืม
อุ้ย เลือบเลือบเลยเสือเดือน ดินโลมสีหากเยอะ หางหางไงสมือ อลังการพี่น้องอลังการ โอ้ย
อืมได้อยู่เนาะค่ะ มีสมีบ่จิ้มตุ่มจิ้มตีม
ต้องหาดีๆเพราะว่ากำลังขึ้นเลย กำลังโผล่ขึ้นจากดิน
ไอ้กล่องกล่อง
อือหือกำลังขึ้นกำลังงามเลย
อ่ะเกยไอ้ ตัวปูอยู่
กำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นวิดดินมาเนาะอ่ะเนาะ อืม โทรใหม่ก่อน เอาไหมมืออื่น
กลุ่มหนึ่งเลยอุ้ยน่ะตีขาคนนี้เลย
อุ้ย อุ้ยอิหยังล่ะ เมียน
เห็ดดิ
อืมอืมเมียนอันนั้นเพิ่นนั่นเขาไปจ่อยข้างในจ่อยไอ้เขาไปหูปวกข้างเนาะ อุ้ย
ติดต้นไม้อีกแล้ว
อืม อืม อืมคือเอาหยากสิ โอ้ยพี่น้องเว้ย
อืม ขาวงามเลย
อุ้ยหูปวกขาวๆ อืม
อืม
โอ้ยอันนี้ไปเขาแล้วไอ้
อืมไปเขาแล้วกัน อีกข้างล่าง โอ้พี่น้องสุดยอดเลยครับ
อืมสวยงาม
มี สุดยอด
สวยๆงามๆมีอีกบ่เนาะ
หาเบิ่งอีกแล้วเด้อ หาเบิ่งเบิ่งนี่ครับผมพี่น้อง เห็ดปวกไฟอีกแล้วปวกไฟปวกฟาน
โอ้ เห็นแล้วจ้ะ
เห็นแล้ว
นั่นสามดอก อุ้ยยุงกัดอุ้ย
อ๋ออ๋อครับ
ยุงหลาย
นี่ครับผม
อุ้ยขาอ่ะ
ขาลึกขึ้นขาใหญ่
ขายาวให้
อืม
อุ้ย นี่
อุ้ยขายาวๆไปเลย
แต่บ่หมดเด้อจ้ะ เก็บหยากแน่จักหน่อย
ขาตรงไหนเนาะ
นี่ จ้ะ
นี่มาข้างล่างนี่สิได้แห้งเนาะ
เอาบ่ได้แล้วไอ้
อืม
เฒ่าแล้ว
วนกี่ ขาไปเบิดจ่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน นี่ละ
เลยบ่เสาเดือนเบิ่งพี่น้อง
ลูกมีดก็คือนะ
เอาสมุไรบ่
แล้วเบิ่งก่อนคือสิ
จะได้บ่
บ่บ่ค่ะ บ่ได้แล้ว
โอ้ได้ขาคนตีน่ะเนาะคนใดโอ้ยผูมือแล้วพี่น้อง
บ่ได้อ้าย จ้ะนี่
โอ้ยจะได้ดิผมแดงไง
เสียดายเนาะ
หาบังโง่คน
นี่
ดำ
อลังการงานสร้างขามา อู้มาออกกลางเป็นสิ
ดอกงามแห้งอ่อนๆเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผมพี่น้อง ถอยทับครับผมถอยทับไปหารถแล้วครับ ฝนมาอย่างแรงพี่น้องหอรถท่านบอ อยู่รถอีกต่างหาก ฝนมาฟังเสียงลมด้วยครับผมเอ้ย
น้องว่าข้างในแล้ว
นี่ครับผม ไปรถแล้วครับผมมืดตึบเลย
บ่เห็นหยังเลยเจเต้มาที่หลัง
พูนเจแต้มาทีหลังพูนอยู่ข้างหลังพี่น้อง
เจเต้มาที่หลังว่าเลย
เจแต้มาก็ฝนพร้อม
เอาฝนมาพร้อม
ฝนมาพร้อม เจแต้ได้แต่กระตากระตาไม้พี่น้อง
กระตาไหมกระตาไหม
ผม เดี๋ยวไปรถกันครับผมหนีฝนก่อนพี่น้อง ไปถึงรถเด้อครับหนีฝนก่อน ไปทางไหน
ทางไหน
ทางไหนไกลรถที่สุดไปเลย
ไปไป
เออลุยลุยลุยกลับรถก่อน
โอ้ย ตกแล้วฝนตกแล้ว ไปเลยกัน
ครับผมวันนี้สรุปผลงานพี่น้องสงสัยสิบได้เข้าป่าต่อเด้อพี่น้องออกมาจากหาโอ้ออกจากป่ามาหารถแล้ว
ฝนตก
ฝนตกแห้งครับผมเบิ่งน้ำไหลรินเลยพี่น้อง นี่ครับผม
ถูกเจเต้ไปจอด
โอ้นเจแต้ไปแล้วครับผม ฝนตกแห้งครับผมเปียกเบิดมาหอดรถพี่น้อง
เนาะ
บ่เหลือหยังเปียกเบิด
ต้นหัว
เบิ่งเห็ดกับมูลปุยพี่น้อง
ยังดีเลย
โอ้ย่างเลือกเห็ดเบิ่งเรื่อยกำลังเลือกเห็ดอยู่ครับนี่
ให้ อาจจะให้เบิ่งงามๆแน่ฮะ
ครับผม
ทำนี่ละจ้ะได้พอกินอยู่ค่ะ
นี่ ครับเกือบเต็มตาเนาะเดือนเนาะเลยน้อย ครับผมจะได้กลับบ้านเด้อครับผม ครับผมขอบคุณที่ติดตามเราชมเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับผมที่เป็นกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยเด้อครับผม คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ